สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันมาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถขนาดเครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection ครับเป็นรุ่น L4708 SP นะครับน้องๆ L50 เลยนะครับก็ระบบเดียวกันครับเหมือนกันกับ L5018 นะครับตัวนี้เป็น 47 SP รถจดทะเบียนปี 57 ครับราคาอยู่ที่ 429,000 บาท ผมขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจคันนี้เป็นเช็คร้อยนะครับเช็คร้อยคือเปลี่ยนยางใหม่นะครับเช็คคันหน้านะครับคือคำว่าเช็คคันหน้าก็คือเช็คนะครับ เช็คในจุดที่ใช้งานได้นะครับเช็คลูกหมากซ้ายขวาเปลี่ยนซีลล้อนะครับเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้ใหม่นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้ากระจังหน้านะครับคันนี้นะครับมูลค่าการเก็บงานนะครับไม่น้อยกว่า 60,000 เลยนะครับที่เราจัดอัดเข้าไปให้กับลูกค้านะครับนอกจากนั้นเราจะแถมท่อซิ่งให้อีก1ใบนะครับรถถือว่าสวยๆนะครับราคา 420,000 ผมถือว่าคุ้มนะครับได้รถสภาพที่เช็คเต็มระบบไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนหลังคานะครับให้ใหม่นะครับมือจับพวงมาลัยอย่างนี้ครับไมล์ชั่วโมงนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับนี่2,038 ชั่วโมงการทำงานนะครับเบาะนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสีสติกเกอร์นะครับเก็บใหม่สวยๆเลี่ยมๆนะครับใครได้ไปนะครับบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มากๆนะครับคันนี้มาพร้อมกับผาน DH246 ePro นะครับเรายัดเป็นใบ24 นิ้วนะครับแต่เป็นโค้ง 22 นะครับใครสนใจนะครับราคาเพียง 420,000 บาทเท่านั้นดูชุดท้ายนะครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดสวยๆเลี่ยมๆนะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่ติดตามนะครับผลงานของร้านณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับอยากได้รถไถดีๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าใครไวใครได้เท่านั้นนะครับตัวนี้ 47 SP นะครับเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ Direct Injection ครับระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ8 เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ shuttle ครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานนะครับสนใจฝากเบอร์โทรไว้ที่ 0918611191 นะครับเชิญชมครับ เบาะยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับ ล้อลูกหมากนะครับ ล้อลูกหมากลูกปืนล้อนะครับโฟวิวนะครับต่างๆนะครับทำงานปกตินะครับ เครื่องยนต์นะครับ ล้างหม้อน้ำนะครับหม้อพักน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับโซลินอยด์ปั๊มเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ ไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแบตสภาพ1 ปีนะครับ โช้คปั๊มฝากระโปรงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทีนี้มาดูน้ำหม้อน้ำนะครับ กิ๊บๆครับ กิ๊บๆเลยนะครับมองไม่เห็น หัวใจหลักของเครื่องครับคือเครื่องยนต์นะครับวิธีเช็คเครื่องนะครับลองให้ร้อนนะครับแล้วมาดึง ตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับตัวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ สวยคุ้มนะครับราคาโดนใจนะครับตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ผมรีวิวชัดเจนนะครับสำหรับรุ่น L4708 SP นะครับใครที่สนใจนะครับราคาเพียง 420,000 บาทขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้เท่านั้นนะครับช่วงสงกรานต์นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถโทรนัดหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับอยากดูรถนะครับอยากจองรถคันนี้นะครับเงื่อนไขก็วางมัดจำแค่ 10,000 บาทนะครับสามารถรับรถได้ภายใน1 เดือนหลังจากวันรับมัดจำไปดูฤกษ์ดูยามก่อนก็ได้นะครับสำหรับใครที่เงินยังไม่พร้อมกำลังเดินเรื่องเงินอยู่นะครับว่าเงินจะเข้าประมาณภายในเดือนหนึ่งนะครับก็สามารถมาวางจองไว้ก่อนได้นะครับนานๆทีนะครับจะเก็บงานเสร็จทีนะครับรถแบบนี้เช็คร้อยแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทร 0918611191 นะครับขอบคุณครับ